สวัสดีครับ
ก็เป็นน้อย
ตอนนี้รถ โอ้ไฟติดเลย รถเก๋งลงข้างทางครับ ลงเมื่อกี้ครับไม่ถึง1 นาทีครับ โอ้เกยขึ้นมานอนบนนี้ไหม
นี่มีคนนั่งนวลเด็ก
โอ้ตกใจมัดเลยเดี๋ยว เหตุเพิ่งเกิดครับ
เฮ้ยพวกไหมมันดี
ตอนนี้อยู่ที่สี่แยกครับ
พนักงาน
ตอนนี้คนกำลังติดอยู่ในรถครับ เดี๋ยวไขว่ขึ้นนะมาเถอะ
บ้านเรียนไปขึ้นไปหน้าบ้านเลยไม่ใช่วิ่งมาเลย
ผู้สาว
ใส่แมสใส่แมสแคบมาแคบรถไทยเป็นมันจะ
นั่งเคียวใกล้โกลอยู่บุ้ม
เดี๋ยวจะพุกนะ
คนนะ
คนอยู่ในรถเลย
นี่นั่งกินต้นเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวนัดนะ
โอ้มีคนโทรแล้วไหม
เดี๋ยวเกตัวเลยตัวไอ้นุ่งคนอยู่ในรถเลย ลงจกเลยแต่ไม่รู้ โอ้เกก็เกนุ่งรอยเบรกมาไหม มันเจ็ดแม่มราดมา
นู่นเขาลงกระจกแล้ว
ลงกระจกแล้ว
เขาลงกระจกข้างนี้แล้ว เปิดประตูได้ไหมอ่ะ มันจะบุ่มไหมวะ
โอ้ไขว่ขึ้นเลยเดี๋ยว
โอ้
เสี่ยวไขว่ถูอ่ะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเกาะกลางครับ
ไอ้รู้ไหมมันด้าน
มาด้า ร่างลงจกได้แล้วไหมเพื่อน คนไม่เจ็บมาไหม
ตุ้งลมประมาณเลย รับหน่อยมั้ยเบีย
ไม่รับครับเพื่อน คนเจ็บไหม เคสนี้เกิดอยู่ที่สี่แยกไฟแดงครับ มากำลังไอ้นุ่งกำลังตกใจคนกำลังตกใจอยู่
นั่งมันเลยปุ่มเลยนี่นะ
อุ้มเหยียบกันเร่งทางอยู่เลย เหยียบกันเร่งทางอยู่เลยเฮ้ยเดี๋ยวเก
เหยียบปืนเลย
มันโอ้ มัน
ตกใจก็เหยียบปืนเลย
นี่ครับคนขับกำลังลง จากรถครับไม่เป็นอะไรมากครับ นี่ครับลงมาแล้วครับ
โม่ม้อย
อยู่กี่คนสองสามคนไหม
มันโม่ม้อย
เมากันนี่เรืออะไรรุ่ง
โม่ลงโม่
ตอนนี้ก็สดๆร้อนๆครับ
ดู
เมาเลย
โม่
เอานะเสื้อดำ
เสื้อนั่นโม่อยู่เลย
สองสามคนไหมเลือกคนเดียวนะ เอ็นไปเปิดจอกลังไง นี่รถโรงพยาบาลกำลังมาครับ ร่างกายต้องการปะทะครับ
ปะทะลุยนะลุยเป็นนุ้ย
มันเก ไฟขึ้นเลยนะ
หนังเล่นหนังโมกันอยู่
อู้หนัง
น้องโมเนี่ยบุ๊บบับบุ๊บบับบุ๊บ
เดี๋ยวได้กลออยู่ ไม่ดีไม่มีคนกลับบ้าน
ไม่ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนะ จนกันเดี๋ยว อันนี้คนรถไม่ค่อยมากัน ร่างกายต้องการปะทะ
ได้ก็เบ็ด
ครับ
นั่นรถสี่ประตู
ไม่เก เยียบไอ้ผลไฟแดงไม่ผลไฟเขียวไม่
มันตึงนี่คือเรือ เสียหลักไง
พอเหยียบมามากๆถึงไฟมันกระพริบมันเกตกใจนะ เกนึกว่าไฟแดงถึง
มาเพื่อคนไปว่านี่เวท
เกมาจากนี่มาหรือว่าเกมาจากนู่น
มาจากนู่นตึงก็ตึงไปเกกว่าคนมาจากนี่ถูกไฟแดงทึ่ง นึกว่าไหม
ตอนนี้กำลัง เมาอยู่แล้ว บาดเจ็บ เล็กน้อยครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรมากครับไม่ยอมไปโรงพยาบาลครับ รับเต็มๆครับ
ดูว่าได้กับคนแก่นี่ ดูว่าได้กับคนแก่นี่
ฮะ
ดูว่าได้กับคนแก่นี่
เหตุเกิดอยู่ที่สี่แยกไฟแดงนะครับผม เป็น รถเก๋งมาสด้า3ครับ นี่ครับสภาพรถก็ ข้างหน้านี่ไปหมดเลยครับ นี่ครับเศษซาก กระจุย ข้ามมาฝั่งนี้เลยครับ ร่างกายต้องการปะทะ โชคดีครับที่ไม่ คนขับไม่ เป็นอะไรมากครับผมบาดเจ็บเล็กน้อย ตื่นหมดครับ <laughs> นี่สารวัตร
สารวัตรผมตอนนี้เดินล้วงกระเป๋า
ครับสารวัตรมา
โอ้เป็นเสียเลยครับ
กำกับเองครับ
นี่ครับ
สารวัตรลงพื้นที่แล้วครับ
โอ้ยสารวัตรมาลงเองครับวันนี้ตรงกัน นี่ครับพอรู้ข่าวก็มาทันทีนะครับผมคนนี้
<laughs>
ตอนนี้นะครับผม
น่าจะเมาครับ
ครับถ้าจะเมาครับยังลงมาเมื่อกี้ยังยิ้มได้อยู่เลย
ลงมา
ลงมายิ้มได้เลยเพื่อนเนี่ย
ยิ้มเก็บอาการหน่อยเลย
เจ็บ
ถึงจะเจ็บแต่ก็เก็บอาการนึงอ่ะ
เดี๋ยวเจอ
นี่ครับเป็น รถบรรทุกครับ
โอ้ดูสารวัตรเราครับนี่
ตรงนี้เป็น สี่แยก ไฟแดงนะครับ
เรียกไฟแดงปลาพญาใช่ครับ
ตรงนั้นก็จะเป็นป้อมตำรวจครับ สงสัยคนขับจะข้ามมานอนเล่นลานคนเมืองครับผม
เอ๊ะแต่รถหรือว่า
แต่ต้นเลย
แต่รถว่าผม
ครับผม
นี่ว่าเรายึดออกอ่ะสักรอสักประมาณเดือนสองเดือนเนาะ สักเดือนนึงว่า อยู่นั่นเนี่ย
สักอาทิตย์ เราไปอยู่กันสองคนก็ได้เราไม่ต้องมานะ
สักอาทิตย์ เออก็อาทิตย์
มันเรามาสองคน เราไปอยู่บนไอ้นี่ซึ่งมาลานบนเมืองสอง ซึ่งก็ไม่อยู่กับใคร เราไม่ได้มัวทุ่มลงไปเราอยู่กันสองคนเลย นี่ครับ
สัก2 อาทิตย์ก็เข้าไปแล้ว
คนขับ เสื้อดำนะครับ นี่ครับ
มาเจอข้าว
มีบาดเจ็บอยู่ขาซ้าย
เจอข้าว เจอข้าวรับนัวคนนี้
ไม่ก่อนครับ
นัวคนนี้
นี่เสือครับ
เออเรื่องโอ้ย
อันนั้น
เออเหมือนครับ
ไม่ใช่
นี่โอ้บอกว่าไหนอยู่เนี่ยอยู่ฟังนี่โอ้บอกว่าไหน
คนใกล้คนใหม่
โอ้มัน
แกไปช่วยอะไรเนี่ย
โอ้
แกเปิดตู้ช่วย
โอ้
ครับอันอย่างก่อนเดียว ให้มันแกเดิน
โมโม
ครับ เมาครับ โชคดีนะครับไม่เป็นอะไรมากครับ
ประกันใจไหมประกัน
ประกัน
จำได้
จะไม่รู้อาจารย์ไม่เกต่ำตันนะ นี่ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ